สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมารีวิว Andy's Room เย้ อันนี้นะคะก็จะเป็น กล่องแบบยก box นะคะของ Pop Mart Toy Story Andy's Room นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้ตัว
ใช่ใช่
Secret ไหม โอเค เดี๋ยวเราไปแกะกันเลยนะ อันนี้ก็คือเราได้มาจาก เซี่ยงไฮ้นะคะ เพื่อนซื้อให้ ขอขอบคุณเพื่อนด้วย ได้ในราคา 3,000 บาท นี่โอเค เดี๋ยวเรามาแกะกันเลย เดี๋ยวเรียกพอก่อนนะ พอ Toy Story Do you wanna unbox with mommy? โอเค มาแล้ว Can you turn off TV? Wow! You wanna open?
Okay, this one.
Pat, do you wanna open?
Okay.
Okay. Wow.
Get ready.
โอเค เรามาแกะกันเลย
บังแค่นี้ก็ไม่ได้
อันนี้ห้ามเล่นนะ ไว้โชว์นะ
Yes.
ของหมาม้านะ อันเนี้ยไม่ใช่ของพอกับแพทนะ
This for me.
For me.
This for me, for Paul.
For mommy. แพ้ไม่จับ
Yes. This for
มาถ่าย
Paul.
box กันเลย แกะยังไงอะ
Yes. This for Paul.
เออเราไม่เคย unbox มาก่อน นี่เป็นครั้งแรกนะ แกะไม่เป็นจ้า อ๋อ แกะตรงนี้
This for Bud. And this for Paul. Look my blue. This for Paul.
นู
Get it.
เดี๋ยวก่อน ว้าว ทั้งข้างในนะคะ ก็จะมีทั้งหมดกี่อัน How many?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
เท่าไหร่
10, 11.
11 อะไรล่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 โอเค
9, 7, 8, 8, 8. Yes, can open.
เราจะมาเริ่มจากกล่องแรกกันก่อน โอเค
Okay.
โอเค คนละกล่องนะพอ กับแพท
This for me, Paul.
โอเค for Pat for Paul
Yes, yes.
โอเค เรามาแกะกันเลย แกะตรงนี้ก่อน มาแกะที่ camera โอเค ดูแล้วว่าจะได้ตัวไหน
What is this?
ปึ๊บนี่ฉีกกล่องแล้ว
What is this?
Andy's room
Apple E.
อ๋อ
Huh?
ข้างในก็เป็นอย่างนี้นะคะ
It's Bobby. It's
แล้วก็เขาก็จะมีอะไรให้ด้วย
Annie.
It's Buzz Lightyear ว้าว
But
มันก็จะมีแบบเป็นเหมือน leaflet นะคะ แล้วก็มี การ์ดบอกว่าได้ตัวไหน โอเค อย่าพึ่งมาตรงนี้เดี๋ยวพังนะ ไอ้นี่ จะรอดไหม ว้าว เปิด open
Open. And
ว้า ว
what have a time?
It's Buzz Lightyear
What have a time with a memory?
ว้าว so cute คืองานดีมาก ๆ เลยนะ
What have a time with
ตัวแรกเราได้ Buzz Lightyear เลยอะ
Mommy, what happened to baby is still baby?
ไหนดูซิว่าตัวไหนเป็น Secret
Mommy, what happened to baby is just a baby?
Secret ก็คือตัวไหนอะ
What happened to baby is a boy?
Secret เหมือนว่าจะเป็น Woody นะ
Whoa.
Woody เวอร์ชันหนึ่ง
Woody, Woody.
เขาไม่บอกอะว่าหน้าตาเป็นยังไง
I have it.
โอเค This is Buzz Lightyear โอเค
What? This
โอเค Put it here first.
Okay.
โอเค
Let's go.
แบมโอเค next
Ball.
พอโอเค พอ open พอ open like this. Look, look here, here, like this. Open, open. โอเค พอ open ตัวที่สองเราได้ เจสซี่ เราได้เจสซี่นะ เก็บการ์ดไปก่อนพัง โอ้โห พอเราแกะออกมาแล้วเป็นสีแดง สีเจสซี่เล
Baby.
ย ว้าว งานดีมากๆแล้วค่ะ
O D O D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 
นี่
O D O D 4.
เขามีแบบกันกระแทกให้ด้วยนะ เจสซี่ สวยมาก โอเคเราเปิดไปก่อนพอ Mommy help you. Okay, this one.
Let's go. I
Wow, what you get is Woody. It's a Woody. Okay, you open here. Okay, this is for show now. You cannot play, okay? It's for show.
So.
Look, I'll show to the camera. Yes, can you open?
Okay.
Wow, show to the camera.
Yeah.
ว้าวโห พอเปิดได้วูดดี้เลยเหรอ
Oh, Woody blue eye.
ใช่ Woody and Buzz Eye
Let me check.
ไหนดูดิตัวนี้ Secret เฮ้ย พอได้ตัว Secret กรีดว้าว พอได้ตัว secret อะสุดยอดมากพอโอ้โห โอเค พอได้ตัวหายากมากนะคะ นี่ โอ้โห สุดยอดเลย เราได้ secret แล้ว เราเจอ secret ด้วย โอ้โห ต่อไปเราไปดูกัน โอเค ตัวที่สามเราเจอ secret เลย สุดยอดมาก
This one, mommy.
เดี๋ยวเรามาดูตัวนี้
Like this. And
โอ้โห สุดยอด เราได้
what is
อย่าเพิ่งไปจับ เราได้อะไร
It Chicky.
Slinky ใช่ อ่ะแล้วเรามาแกะ Slinky กันเลย
Okay. What is it?
Open. Wow. I'll take this one. โอ้โห This is Slinky. อ้าวทำไมเราไม่มี Slinky อยู่ในนี้อ่ะ Oh, you have to open. Open Slinky. Okay. Slinky, put it here. Slinky แยกตัวมานะคะ เขาแยกมาในถุง อ่ะพอ show Slinky to the camera. Show Slinky to the camera. This one. Look. โอเคอาใส่ตรงไหน อ๋อ Slinky อยู่บนนี้ อยู่บนนี้ โอเค Slinky อยู่บนถ้าแพทถือนะ โอเค แพทถือ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไป
This one too.
อ๋อ this one first. โอเค โอเค ตัวต่อไป
ฮะสิ นี่
Open.
What is
Broken เหรอ Oh my god. โอเค You don't let him play. Slinky ตัวขาดนะคะเมื่อกี้
ไปมัมมัม
เดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อนเพราะว่าแพทจะ play นะ Don't touch. โอเค
You play this.
เดี๋ยวดูก่อนว่าสีชมพูคืออะไร What's the pink color is what? Lotso, you know already. Wow. Oh no, it's not Lotso.
No.
It's what is this? Alien. Okay, alien น่ารักมาก งานดีมาก
Alien.
เราก็ได้เป็น
นั่นมัน
Alien
Alien.
ใช่ โอเค
What is this? Mama.
ตื่นเต้นไหม เราก็จะได้เป็น What is this, a green one? Rex ใช่นี่แพทก็อยากจะเล่น โอเค เรามาดูกันว่านี้คือ พ่อเลือก is red.
Let's have a TV. Let's have a TV.
Yes, let's have TV.
Oh.
อ๋อ let's have TV ด้วย โอเค And this one, the next one. เราได้แบบ Secret ไปแล้ว สุดยอดมากๆ เราได้ตัวพิเศษนะ ถ้าจะเรามาเราก็จะรู้ว่าจะมีตัวหนึ่งที่หายไป เราได้สีชมพู
It's a pool.
สีชมพูคือ ว้าว
Fluffy.
Bo Peep. No, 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 no.
Plus booby.
Bo Peep โบปีบเขามีอันนี้ให้นะคะ เป็นไม้เท้าของโบปีบ
ไปสลิป
เบาๆนะ โอเค
Thank you.
แพทอยากเราใส่ไว้ที่มือเขานะ พอใส่ไว้ที่มือเขาได้ไหม
This.
โอเค แพทร้องไห้นะคะ เพราะว่าแพทอยากเล่นแต่ว่า เดี๋ยวมันจะพังอ๋อพอใส่ที่โบปี๊บแบบนี้ จริงๆมันใส่ที่มือได้
Get Daddy.
อันนี้ไม่เป็นไร โอเคโบปี๊บ
Let's go.
โอเค ต่อไปก็จะเป็นอันสุดท้ายแล้ว อ๋อ เรายังไม่ได้โชว์
Oh.
นี่
Okay.
โบปี๊บ โอเค ต่อไปอันสุดท้ายค่ะ กล่องสุดท้าย
We football.
โอเค พอคิดว่าพอได้ตัวอะไร พอคิดว่าพอจะได้ตัวไหน
Jessie.
เจสซี่เหรอ พอได้เจสซี่ไปแล้วนะ
Jessie.
เออ เรามาลุ้นตัวสุดท้าย นี่ก็จะเป็น leaflet ให้ดู leaflet ก่อนแบบชัดๆ
Is
ก็จะมีแบบบาส
a
มี ไหนตัวอะไรโชว์สิ ว้าว พอได้วูดี้สองตัวเลย
Woody. E.
สุดมาก ก็จะเป็นแบบ leaflet นะคะ
Let's see.
พอได้วูดดี้
We have a chain.
นี่วูดดี้นะ This one is Woody เหรอ
Yes, it's the same one.
But this one is limited นะ
Yes.
Limited edition. This one's gonna be, wow, it's not the same.
Let me. It's I get this.
ว้า วเรามีวูดดี้สองตัวเลย โห เจ๋งมากพอ ทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าเรา
One.
ขาดตัวไหนไปเนาะ เราขาดเอเลี่ยน เราไม่ได้เอเลี่ยนที่เป็นแบบไม้เนาะ คือถ้าเกิดว่ากล่องธรรมดาเนี่ย เราจะได้เอเลี่ยนสองตัว แต่ว่านี่เราได้วูดดี้สองตัวนะคะ ก็คือ special มากๆ เรามาดูกันเห็นไหม นี่ก็จะเป็นปกติที่จะต้องได้นะ แต่ว่าเราอ่ะไม่ได้ตัวนี้ พออย่าเพิ่งบังหมามา เราไม่ได้ตัวนี้ เราได้ Woody Secret แทน โอ้โห สุดยอดมาก ก็ต้องขอขอบคุณอาอุ้มด้วยนะคะ ที่สนับสนุน การไปซื้อให้แล้วก็แบกกลับมาเมืองไทย เลยได้ราคาที่ดี
Mommy can sleep the way.
มากๆ โอเค งั้นเดี๋ยวเราเอาไปจัดกันนะ
Yes.
เราไปจัดวางกันที่
Three,
ชั้นบนนะ โอเคไหม
one, two.
เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปให้ทุกคนดูนะพอ can you stand here and bye bye to camera
Come on.
here look bye bye we gonna go upstairs ก้มหน้าลง โอเค เดี๋ยวเราจะไปจัดกันนะ bye bye ก่อน
Bye bye.
โอเค bye bye เราก็ได้จัดวางไว้นะคะ เดี๋ยวไปซื้อกล่องมาใส่นะ
And this
มาซูม ตัวนี้ก็เป็นตัวแถมไม่เกี่ยวนะ พอดีว่ามีคนให้มา นี่ น่ารักมาก นี่คือตัว Secret
No, three,
โอเค
well.
โอเค บ๊ายบาย
Bye bye.
Thank you for watching.
Thank you for watching.
Okay, please subscribe.
Please subscribe.
<laughs> โอเค Kiss kiss ด้วย โอเค Good. ตึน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